We got Tingtour.
ทำร่างกายครับทำร่างกายครับเพชรมงคลครับ มีรายการเจอสถิติครับ13แล้ว โอ้ย ตายยัง สองที่ดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยับได้ยับไป ยับไป ยับไปแบ่งจังหวะไป ออกไป โอ้ย ไปคนแรกครับ โอ้ย ไป โอ้ย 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 โอ้ยเอาดิ โอ้ย ขายาว ขายาว ยืดไปยืดไปยืดไป ยืดไป ตัวเต็มเหรอ สองที่ เสียป้ายดิ โอ้ย ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว ไวไฟไม่ดีแล้วไวไฟไม่ดีแล้วดิ ไวไฟครับแก้มือ ไฟขอแก้มือครับ โอ้ย โอ้ยแรงไป แรงไปโอ้ยดันไว้ โอ้ย ดันไว้ ไวไฟเดิน ไวไฟ สอทอเมาบางละมุง ดันไว้ดันไว้โอ้ย ต่อยเริ่มพันกับสอทอเมาครับ เอาดิ ยับไม่ดิ ดันไว้ดันไว้โอ้ย ยกเดียวเร็วโอ้ยเร็ว โอ้ยโอ้ย เราเมาไม่ถอยแล้วแก้มือสายในทินแกไม่ยอม เราก็เด็กระยองเหมือนกัน เร็ว เร็วโอ้ย แทงเลยโอ้ยทำไมโอ้ย เร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราสู้เขาเหรอ สู้เขาเหรอ สู้เขาสอทอเมาเหรอ โอ้ย ดันไว้ดันไว้โอ้ย โอ้ย เอาไว้ สอทอเมาสั่งเดินแล้ว มีลาบสิเจ้าธงสั่งเดินแล้วมีลาบสั่งเดินแล้ว สั่งเดินแล้ว เสียบไปดิ ฟันแล้วเสียบเลย ดันไหมเร่งเร็ว
Go.
มา ไวไวเหรอ ไวไวเหรอไวไวเหรอ ต่อทำเอาเหรอต่อทำเอา เดี๋ยวไป ไป สู้เขาไปดันไว้ เวลาเวลา พ่อจะตายแล้ว
Ui. Ui.
ไปแล้ว
Kill him.
ตายแล้ว โอ้ย
Ui.
10 ที 10 ที
<laughs>
10 ทีคิด
Same dick.
ปุ๊บปุ๊บทีเดียวหยุดเร็วเอาแรงก่อน ดีต่อมา นี่ระดับที่ละสามเร็ว เขาท้าเดิมพันอยู่นะ ห้าเร็ว หก เจ็ด เร็ว แปดเร็ว เก้าเร็ว เร็วเอาแผลซ้าย เอาขวาไปบ้างขวาบ้างสิที่ นี่ดิ ออกเร็วเร็วแรงทีเดียวหยุด ก็ สลับหมดเลยมาเร็ว สอง สาม สี่ ห้า หก ภาษาอังกฤษฝากติดตามด้วย วันที่ 13 พฤศจิกครับ ต่อยเดิมพันกับไวไวสทมวมงเขาท้าเดิมพันอยู่ ให้เขาแก้มือเอาข้างละแสนพอนะ ฮะ เดี๋ยวกูทิ้งเอา200ฮะ อังกฤษดิอังกฤษ speak เลยไม่ได้
Very, very good. Very good.
อ๋อ
Tingtour. <laughs>
Very good.
Ah, <laughs> yes.
Speak
Samart PayakaroonGym, Bangkok, Thailand. Come here.